มาแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ โปรโมชั่นของเรายาวเหยียดกันเลยทีเดียว และเราจะเที่ยวกันแบบไม่พักไม่ผ่อนครับ โปรโมชั่นเดือนนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวอิตาลี กติกาของเราไม่ยากเลยครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group นะครับที่มียอดขายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะฮะมีระยะเวลา สอง เดือนนะครับ เพียงแค่คุณมียอดขายของผลิตภัณฑ์ดังนี้ครับ ผลิตภัณฑ์แรก Ziploc ครับและ Boom D-NAX ครับครบ ห้าร้อยยี่สิบห้า ชิ้น หรือ Boom iZ และ iCON Face iSERUM ครับโหนี่เปิดตัวมาก็ขายดีมากๆเลยครับ ครบ สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้นนะฮะ มีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ คือคุณมียอดขายสินค้า Ziploc หรือ Boom D-NAX ครับ ครบ ห้าสิบ ชิ้น หรือคุณจะมียอดขาย Boom iZ และ iSerum ครบ สี่สิบ ชิ้นครับ คุณจะได้รับ ศูนย์จุดหนึ่ง Travel Point หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนนครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ นั่นแปลว่าในระยะเวลา สอง เดือนนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนครับ คุณจะต้องสะสมคะแนนทั้งหมดให้ครบ แปด คะแนนครับ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในการไปเที่ยวที่อิตาลี มูลค่าถึง หนึ่งแสน บาทครับ เราจะไปกัน หก วัน สี่ คืนนะครับ รับไปเลย หนึ่ง ที่นั่งครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกมันยังยากอยู่ครับ อยากให้ง่ายกว่าเดิม กันกระถาวรจัดให้ครับ เพียงแค่คุณเปิดแพ็กเกจ Unlock กับเราก่อนนะฮะ นั่นก็คือการซื้อ Ziploc หรือ Boom D-NAX ให้ครบ ห้าร้อยยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ Boom iZ หรือ iSerum ให้ครบ สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น ในชื่อของคุณเองครับ และมันจะถูกคูณด้วย สอง ทันที แปลว่าคุณสามารถเข้าร่วมไปอิตาลีกับเราได้ง่ายขึ้นครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับ ง่ายขึ้นเป็น สอง เท่าเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่การเรายังมีโปรพิเศษสำหรับ
เฮ้ยยังไง
Early Bird นะคะ ในแพ็กเกจ
อืม
Unlock สำหรับใครที่ซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นอกจากคุณจะได้ Unlock Travel Point แล้วคุณจะได้ทริปท่องเที่ยวไปฮ่องกงถึง
กับ
สาม วัน สอง คืนจำนวน
ถูกต้อง
หนึ่งที่นั่งมูลค่าเท่าไหร่คะ
สองหมื่นห้าพัน บาทครับผม
เรียกว่าได้กัน สองเด้งเลยทีเดียวค่ะ
สองในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องรีบเลยนะครับ ผู้ที่สนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับดีลเลอร์โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจสมัคร หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ Icon Help ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือ ไลน์ at Icon Help